สวัสดีค่ะคนลัคนาราศีสิงห์วันนี้โหรรีวิว ห้าสิบเก้า นะคะมาดูดวงนะคะ ประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ซึ่งถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดเบอร์ไลน์ใต้คลิปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเห็นไลน์แล้วแล้วก็ตอบกลับไปนะคะ ซึ่งในเดือนนี้นะคะก็จะมีดาวครึ่งเดือนหลังนะคะ ก็จะมีดาวย้ายหลายดวงอยู่นะคะ ซึ่งดาวพุธย้ายเข้าสู่มังกรวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะคะ แล้วก็ดาวอังคารย้ายเข้าสู่เมถุนวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่มีนที่ แปด มกราคม และดาวเกตย้ายเข้าสู่กันวันที่ สามสิบ มกราคมนะคะ อังคารกับพฤหัสยังพักอยู่นะคะ พุธเสิร์ชนะคะ เสาร์เสิร์ชนะคะ แล้วก็มฤตยูก็พักอยู่นะคะ ซึ่งมฤตยูพักอยู่เนี่ยคนสิงห์นะคะ ก็ยังมีผลทางด้านเรื่องการงานนะคะ แล้วก็ ก็ดาวพฤหัสก็พักก็ยังมีผลเรื่องเรื่องการงานอยู่นะคะ แล้วก็ ก็ยังทุกอ่าก็ยังมีผลเรื่องเกี่ยวกับปัญหาเรื่องการงานอยู่นะคะ ในการในครึ่งเดือนหลังนะคะ ซึ่งก็อาจจะมีปัญหาเรื่องหนี้สินและเรื่องคู่ครองด้วยคู่ค้าด้วยนะคะ ซึ่งก็อ่าเขาเรียกว่า ถ้าบางคนมีการเดินทางก็ให้ระมัดระวังสักนิดหนึ่งเรื่องการเดินทางก็จะมีปัญหาเรื่องการเดินทางหรือว่าการเหนื่อยหรือว่าทุกข์เหนื่อยทุกข์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งหลายๆอย่างของคนสิงห์เนี่ยมันประดังเข้ามาจริงๆแล้วก็จริงๆแล้วมันก็ทั้งเดือนมกรานะคะ ซึ่งอาจจะมีเรื่องที่ทำให้คนสิงห์วิตกกังวลนะคะ เพราะว่าราหูก็เข้ามรณะอยู่ก็ยังมีเกณฑ์เลิกราหย่าร้างนะคะ ซึ่งดาวพุธกับดาวอาทิตย์เนี่ยเขากุมอยู่ในภพอรินะคะ คนสิงห์นะคะ ซึ่งก็ ยังส่งผลให้เรื่องการเงินของคนสิงห์นะคะ มีปัญหานะคะในเดือนนี้นะคะ มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการรักษาพยาบาล หรือว่ามีการกู้หนี้ยืมสิน หรือว่าการทำสัญญาเกี่ยวกับกู้ยืมนะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีปัญหาถ้าไม่มีการเรื่องกู้ยืมนะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องการเงินเข้ามานะคะ ซึ่งปัญหาต่างๆเนี่ยมัน มัน ที่จริงมันก็มีปัญหาเรื่อง ให้ระวังเรื่องปากเสียงนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ต่างๆ ที่มันไม่ลงตัวกันนะคะ มีการทะเลาะนะคะ มีการทะเลาะด้วยนะคะ ซึ่งคนสิงห์ก็ใจเย็นๆนะคะ ในช่วงเดือนมกราคมนะคะ ซึ่งมันทำให้คนสิงห์รู้สึกหงุดหงิดนะคะ แล้วก็ทุกข์ใจนะคะแล้วก็ วันที่คนสิงห์ควรระมัดระวังนะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะคะ ที่ควรระมัดระวังนะคะ ของคนสิงห์ก็มีเพียงประมาณนี้นะคะ ถ้าอยากสนับสนุนช่องนะคะ สามารถกดปุ่ม Superthank หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปค่ะ หรือกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ